สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะ ผมก็จะมาลงด่าน Supreme Fusion หรือว่าด่านของเวจิโต้นั่นเองนะครับ เป็นด่านที่เราต้องสู้กับเวจิโต้สีแดงนะ เวจิโต้บลูแต่เป็นธาตุสีแดงนะ หรือสายเอ่อ strength นะครับธาตุ strength นะ ก็อันนี้เป็นทีมที่ผมจัดไว้เล่น burst mode นะ โดยที่ทีมที่ผมจะใช้เนี่ย ผมจะต้องใช้เป็นคู่นี้นำทีมอยู่แล้วนะครับ แต่ลูกทีมเนี่ยจะเป็นทีมอะไรนี่ผมคิดไว้คร่าวๆแล้วนะครับว่าเราควรจะเน้นอะไรที่มันเป็นสีฟ้าระดับหนึ่ง โดยที่ทีมเราเนี่ยจะต้องได้ buff จากพวกนั้นนะครับ ก็มีสาม cat อย่างเช่นเคยนั่นเลยนะครับ Power Beyond อะไร Super Saiyan พวกนั้นนะ Battle of Fate นะ แล้วก็ Future นะสาม cat นี้ตามนั้นนะครับ ซึ่งผมไม่เล่น เอ่อ Super Type นะ เพราะว่ามันได้ buff แค่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันจะน้อยกว่านะ แน่นอนว่าสีเหลืองนะครับ ไม่ควรเอาไปอย่างยิ่งนะ ตัวนี้ก็เคยโดนไม้ตายยัดหน้าปิวมาแล้วนะครับ ผมไปลองมาตาหนึ่งนะ โดนยัดหน้าทีเดียวผมรู้เลยนะว่ามันไม่ควรเล่นนะ ไม้ตายยัดหน้าซะแรงเลยนะครับ ถ้าเอาที่ผมมั่นใจเนี่ย ว่าตัวพวกนั้นจะรอดนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับที่รอดแน่ๆนะครับโกจิต้านะ แต่โกคูตัวนี้ผมจะไม่ลองมันก็แล้วกันนะครับ เพราะว่านะลิงก์มันไม่ได้สุดยอดมากกับทีมนี้ด้วยนะครับ แต่โกฮังนี่ค่อนข้างจะดีอยู่นะ แต่ก็โดนได้เป็นหมื่นอยู่นะครับ ทั้งเบนี่ตอนที่ผมลองนี่โดนหลักแสนเลยนะ โดนตีทีละแสนทีละแสนนะครับ support memory นะครับ ก็ต้องจริงจังกันหน่อยนะครับ เป็น support item นะครับ ก็วิสไอเทมเดิมนะครับ ที่ทำให้เราได้รับ damage น้อยกว่าปกติมากนะครับ ลด damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วไอเทมอีกอันนึงก็เป็นบูมาบวก stat นะครับ เพื่อให้เราจบเกมแล้วก็รับ damage ได้สบายใจมากขึ้นนะครับ เพราะมันบวกทั้ง Attack ทั้ง Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แน่นอนว่าเวลทังไม่ตัน เพราะว่าผมยังไม่ได้ฟาร์มจนมั่นใจว่าลิงก์มันจะตันไว้ด้วยนะครับ คือผมจะฟาร์มลิงก์ไปด้วยไง เพื่อประหยัดของฝึกด้วยนะครับ ต้องมาเลยนะเวจิโต้บูสีแดงเป็นเวจิโต้ ultra มาเนี่ย <laughs> มันเวจิโต้ ultra มากเลยนะครับ อันแรกนี่มันตีแค่สองทีเองนะ ดังนั้น เอ่อเบทางเราจะต้องเก็บลูกแก้วให้สักคิเออเหลืออีกแค่สองคีนะ เพื่อไม้ตายใหญ่ไม่งั้นมันจะ stack ไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และความแน่ใจว่าผมกดไอเทมไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวพอวิสหมดฤทธิ์ผมก็จะใช้วิสอีกนะครับ นี่นะ damage เหลือแค่หลักร้อยเลยนะ เล่นบวก stat ซะขนาดนี้นะครับ ผมกะว่าจะต้องสู้ให้จบภายในหก turn นะครับ ถ้าเกิดว่าหลังหก turn เนี่ยไอเทมบูมาของผมจะไม่สามารถใช้งานต่อได้แล้วนะ คือซามัสนี่ผมไม่ได้ใช้ไอเทมขนาดนี้นะ ตอนซามัสผมใช้แค่วิสในช่วงสี่ turn แรกแล้วค่อยไปใช้บูมาต่อนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไม้ตายใหญ่ด้วยเฮ้ยโอ้สองแสนเลยนะครับไม้ตายใหญ่มันไม่ใช่เล่นๆนะขนาด stack มาแล้วนะครับ แต่ passive นี้ทำงานน่าจะหมดแล้วนะเพราะว่าโดนตีครบห้าทีแล้วนะไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ก็ตัวคู่นี้ stack ไปนะครับที่เจ็ดปีผมให้อยู่หลังสุดเพื่อให้มันได้แบบนะโดน damage น้อยสุดนะครับ แล้วโกเบนี่มันเป็นตัวที่แบบทางมันไม่น่าจะแทงดีเท่าทางเบนะครับผมเลยทางเบยืนหน้าด้วยนะแล้วทางเบเนี่ยมันจะได้การตอนยืนตัวหน้าสุดนะครับโอ้โหโอ้โหทีนี้แทงดีเลยนะครับก็ชนะสีนะเพราะแทงดีกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ผมอยากให้โกเบมันยืนหน้าด้วยนะครับเอ้ยทางเบยืนหน้านะคู่เจ็ดปีเนี่ยผมมั่นใจว่ายังไงก็โดนแรงกว่าไอ้สองตัวนั้นนะ นี่ถ้าโอ้โหถ้าได้เบิร์นอีกนี่ดีมากเลยนะด้วยความที่ผมเก็บลูกแก้วไม่ถึงยี่สิบสี่นะครับไม่ตีชนะสี่แถมโดนไม้ตายใหญ่โอ้โหไม้ตายใหญ่ตัวตัวกระชานะเฮ้ยไม้ตายใหญ่ตัวกระชาเลยนะครับเออสองแสนแปดเท่าๆกันเลยนะแบ่ง damage โดนเท่าๆกันเลย แล้วทีนี้ใครจะแทงได้ปะเออส่งไอ้ทางไปลิงก์กับสองตัวนั้นซะแล้วนักรบฟิวชั่นมันยืนด้วยกันก็แล้วกันนะเดี๋ยวทั้งทั้งคู่นี่ก็จะได้แปลงร่างแล้วแล้วลูกแก้วไม่ค่อยสวยอะไรนะมันไม่ได้มีตัวเปลี่ยนลูกแก้วในทีมโอ้โหโกจิต้าโดนไปเกือบแสนตั้งเจ็ดหมื่นเลยประมาณเจ็ดหมื่นเลยยังไม่ได้ stack ก็งี้นะครับน่าเสียดายนะที่โกเวบูไม่ออกนะไอ้โกจิต้าเลยต้องมายืนตัวแรกอย่างนี้นะผมไม่มั่นใจว่าเวจิโต้ แอล อาร์ มันจะรับท้าไหวด้วยไงนะมันไม่น่าจะรับไหวหรอกโอ้โหสองล้านเบิ้ลอีกทีน่าจะแรงกว่านะครับโอ้โหสองล้านสี่นะเบิ้ลเบิ้ลครั้งนี้น่าจะได้แรงขึ้นไปอีกนะครับถ้ามันได้คีอีกนะโอ้โหไม่ได้คีนะครับก็น่าเสียดายนิดหน่อยนะโอ้โหโดนไม้ตายใหญ่ครับโอ้โหตั้งสี่แสนผมเกือบตายแล้วทางไม่ได้แตกตายเลยครับเวลาได้ดีถ้าเกิดว่าทางมันตายง่ายขนาดนี้ผมอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับก็มาตานี้นะครับผมก็จะเอ่อต้อง <laughs> ให้ทางมันรอดได้ง่ายมากขึ้นนะกดวิสไปเลยนะครับแล้วก็กดบูมาบวก stat นะครับเพื่อให้ทางมันรอดได้ง่ายขึ้นนะคือทั้งถ้ามันไม่แปลงร่างแล้วตี stack มาก่อนนี่มันจะตายง่ายๆได้พวกด่านตีแรงๆตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้นะครับโอเคนะเจ็ดปีที่โดนไม้ตายแค่แสนเดียวเองนะเพราะการที่ได้ไอเทมสองอันนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเวจิโต้มันตีแรงระดับไหนนะแต่ไอเทมสองอันนี้ถือว่าเป็นการเพิ่มพลังที่ช่วยเรารอดได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะอ่าทั้งเบิ้ลไปคือมัน stack พลังโจมตีแน่ๆนะแต่พลังป้องกันนี่ผมไม่แน่ใจแล้วโดนเกือบสามแสนเลยเอ๊ะเกือบสองแสนเลยนะครับถือว่าแรงเวอร์นะเออเบิ้ลไปจิตเออเวอร์ไวเนี่ย เอาอีก เอาอีก เออ ได้แค่นี้แหละ turn แรกก็เกือบตายซะ memory นี่ทำงานเลยนะครับ ให้ เออแน่นอนว่าแบบนี้ก็ต้องให้พวกทางวีไปยืนแทงนะ เวจิโต้จัดการที่เหลือไปนะครับ ก็ตอนนี้เอฟเฟกต์วิชยังไม่หมดนะ ก็จะยังไม่กดเพิ่มนะครับ แต่เวจิ โต้มาไม้ตายใส่ทางเบแบบนี้ โอ้โห เกือบสามแสนนะครับ โอ้โห แล้วโดนเบิ้ลไปอีกนี่เกือบห้า หมื่น นี่คือมันตีแรงมากเลยนะ ขนาดสอง item ถูกใช้ไปขนาดนั้นนะ โกจิต้าตีไปเข้าห้าล้านนะ มัน stack ได้แค่พลังโจมตีนะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้แปลงร่างนะ คือมัน stack defense ได้แต่เป็นการ stack แค่ turn เดียวนะ stack โจมตีนี่ stack ทั้งเกมนะครับ เหมือนเวจิโต้ แอล อาร์ นะ เออ เออ แต่โดนเข้ามาเบานะ ก็ยังดีนะ เอาโดนไม้ตาย เออ ไม่โดนครับ ถ้าโดนไม้ตายนี่คือน่าจะตายได้เลยนะ ทีนี้เจ็ดปีออกมาก็จะมีการ์ดอยู่ turn เดียวที่มันโผล่มานะ turn แรกที่มันโผล่มา มันจะได้การ์ด turn หนึ่งนะ เออ หลบไป หลบ หลบให้มันเยอะๆเลยก็ดีนะ damage หลัก สิบนี่หลบไปบ้างก็ดีนะ เออ เกือบห้าล้าน แต่ที่ตีตีสาม turn ที่ผ่านมานี่คือ ตีไปได้แค่ราวๆครึ่งหนึ่งเองนะครับ โอ้เจ็ดปีโดนตีปิวครับ โอ้โห ก็มาลองกันใหม่นะครับ ครั้งนี้ผมก็จะใช้คูณสองในคลิปเลยก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมก็คง ลองหลายรอบอยู่นะ ก็ให้มัน ยืนตัวหน้าไปเพื่อให้มันได้หลบนะครับ ส่วน เอ็ม ยู ไอ นี่ก็ไปลุ้นกับโอกาสหลบของมันเองนะ แต่ ยังดีนะที่ location นี้คือมันไม่ได้โดนตีแน่ๆครับ ส่วนเจ็ดปีนี่ก็มีการ์ด turn หนึ่งนะ ก็ไปยืนอยู่ตรง location ที่สองคิดว่าน่าจะรับ damage ไหวนะ เออ ตีไม้ตายไป ทีนึง อ่า โดนมาอีก อ่ะโดนอีก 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 โดนสามทีนี่ทีละราวๆเกือบแสนเลยนะ ขนาดใช้สอง item นะครับ ช่วยลด damage กับช่วยเพิ่ม stat ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เอ่มอย่างนี้ก็ให้โกจิต้ามายืนลิงก์เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะลิงก์ดีกว่านะ ส่วนเวจิโต้นี่คือมันได้ defense หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดว่ามันไปอยู่ location ที่สามนะ ก็เลยไปอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่เอ่มไอ้นี่ทนไหวแค่ไหนเนี่ย โดนไปแสนเจ็ดนะครับ ก็ยังดีนะที่ไม่ได้โดนแรงมากๆนะ เออ แต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้วิสนี่มัน damage อาจจะเข้ามาราวๆสามแสนได้เลยนะตัวของผมเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ปลดทางเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไปด้วยนะ damage มันเลยเยอะมากๆนะ แต่โดยรวมนี่ผมตีเข้าราวๆเอ่อเท่าไหร่เนี่ยสองหลอดเองเหรอ มาเวจิโต้เบิ้ลไป หวังว่าเวจิโต้จะรอดง่ายๆ โอเคนะครับ ที่รอดง่ายๆนะ support memory ก็ทำงานอยู่ดีนะ ก็ให้ โกเบบูไปยืนข้างหน้าเพื่อให้มันมีโอกาสหลบอยู่นะ แล้วทางเบนี่ยืน location นี้นี่คือ มันจะไม่ได้คีจากการโดนเวจิโต้ตีมาก่อนนะ เออ โดนไม้ตายอีกโกเบบูทำไมไม่หลบฮะ โอกาสหลบตั้งประมาณครึ่งหนึ่งเลยไหมเนี่ย โดนมาสองแสนแปดด้วยนะ ผมลืมกด item เหรอ เหมือนผมจะลืมกด item วิชใช่ไหมเนี่ย หรือ item มันหมดนะ ไม่แน่ใจนะ เออ ไม้ตายไปเกือบสี่ล้านมา แต่ไม้ตายธรรมดานี่ดูน้อยจังเลยนะ ขนาดติดคีนะล้านสองเอง เออ ไม้ตายเจ็ดปีก็สี่ล้านไป ตัวร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อย่างนี้นะครับ ทำไมมันดูตีแรงกว่าโกเวบูอีก เอื้อโดนตีปกติหกแสนนะครับ โทษฐานลืมกด item นะ ก็มารอบนี้นะครับ รอบนี้ผมก็จะพยายามจำให้ได้ว่าต้องกด item ประมาณช่วงไหนนะ แล้วก็ให้มันยืนหน้าไปนะครับ ก็พยายามรีบกด item เลยนะ อ่ะเวจิโต้ก็ยืนตัวสุดท้ายไปนะครับ เพื่อไม่ให้ไอโกเบบูกับไอโกเบเจ็ดปีมันเออเสียลิงก์กันนะ คือมันลิงก์กันได้ดีสุดนะคู่นี้นี่ เออจะเรียกว่าเป็นคู่ยังไงดีอะตัวหนึ่งมันก็เป็นคู่หนึ่งอะไอโกเบบูนี่ <laughs> มันก็นับว่าเป็นคู่หนึ่งนะครับ มันก็จะแปลกๆอยู่นะ ถ้าเกิดว่าบอกเป็นคู่ยังไงเนี่ย เอาเป็นว่าไอ้สอง เออสองคู่นี้มันลิงก์กันได้ดีแล้วกันนะครับ นะ ส่วนเวจิโต้นี่ไปยืน location สุดท้ายเพื่อเอาพลัง defense นะครับ ให้มันมีพลังป้องกันเยอะๆนะ เออ ติดคีสี่ล้านไปตีแรงมากนะครับ โดนเวจิโต้ special นี่จะเท่าไหร่เนี่ยสองแสนห้าครับ ขนาดมีการ์ดนะ คือมันการ์ดได้ turn หนึ่งนะ ถ้ามันออกมาปุ๊บคือการ์ดได้ turn หนึ่งเลยนะ แต่หลังจากนั้นมันก็จะไม่ตั้งการ์ดแล้วนะ อย่างนี้ก็คือได้ลิงก์ดีนะ ผมก็เลยเอามาไว้แบบนี้นะครับ คือเหมือนจะเป็นลิงก์แบบพวกเกี่ยวกับซุปเปอร์ไซย่าอะไรอย่างนั้นละมั้งนะ ผมก็ไม่แน่ใจ ทางเวก็ยืนตัวหน้าก็ได้ตั้งการ์ดแถมได้ passive ทำงานด้วยนะ เวลาโดนตีอะไรเนี่ย มันจะได้ทำงานแบบ stack คีไว้ง่ายขึ้นนะ ถ้ายืนตัวตำแหน่งสองตำแหน่งสามเนี่ย มันจะได้ตีน้อยกว่าซะส่วนใหญ่นะ อ่า เบิ้ลไปรัวๆ โกเบบู เวอร์ไวนี่ เอ๊ะ ตีสามล้านแรงกว่าตัวของผมมากเลยป่ะ เนี่ยสองเกือบสามล้านแล้วเนี่ย คือตัวของผมมันตีแค่ล้านหน่อยๆเองใช่ไหม เออ ตีสักสามล้านหนึ่งเลยนะ เป็นตัวเพื่อนที่พึ่งพาได้มากเลยนะ แต่โดนมาขนาดนี้แล้วนะ เป็นแสนเลยเนี่ย เวจิต้าตีไปนี่ตัวชนะสี่แล้วตีสี่ล้านสี่นะครับ โอ้ย โอ้ย โดนสองทีนี่ราวๆเกือบแสนแล้วนะ อ่ะ ไปไม้ตายสักขี้ตันเลย ไอเทมบูมานี่ยังใช้ไม่ได้เพราะว่ามันยังมีผลอยู่นะครับ มันมีผลสาม turn นะ ก็ต้องไปใช้ที turn ที่สี่นะครับ ก็เอาไปเลยนะ ไม้ตายแบบนี้ ห้าล้านสี่ครับ เอ หรือว่าผม หรือว่าผมจำอะไรผิดป่ะ damage ตัวผมตัวเพื่อนเนี่ย เออ ช่างมันก็แล้วกันนะครับ เออ ตีติดคีไปตั้งหกล้านเลยนะ เจ็ดปี เออ อีกสี่ล้านสองเยี่ยมมากนะครับ คราวนี้ก็น่าจะผ่านได้แล้วนะทีนี้ อ้าว โดนไม้ตายเจ็ดปี มันไม่มีกาจะไหวไหมเนี่ย เออ เออ ไม่ไหวครับ หกแสนเลยนะ ก็ในที่สุดก็ผ่านได้สักทีนะครับ ก็คิดว่านะครับ โอ้โห เอ็ม ยู ไอ ตีเกือบตายแล้ว เดี๋ยวก็ตายแล้วนะครับ ก็คือเจ็ดปีในรอบนี้นี่แทบไม่ได้โดนตีเลยนะครับ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันโดนตีจนปิวเงี้ย ผมก็เลยให้มันแทบไม่ได้โดนตีนะครับ พวกหลายๆตัวมันหลบไม้ตายได้ไง ก็เลยรอดมาได้นะครับ แล้วผมเอา เอ็ม ยู ไอ ไปยืนหลบตัวหน้าเล่น support memory ผมหมดเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากผ่านนะครับ ก็นะ เขาก็ใช้ทีมกันประมาณนี้ แต่ไอ้นี่นี่โปรหรือเปล่าวะเนี่ย มึงทีมอะไรวะ เออ เขาอาจจะไม่ได้โปรก็ได้แล้วผมแค่สงสัยเฉยๆนะ แต่ว่าทีมไม่ไม่ อี ซี เอ ด้วยนะ ไอ้สองหน่อเนี่ย มันยังไม่ได้ อี ซี เอ ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่า อี ซี เอ หรือเปล่า แต่ว่าไอ้พวก แอล อาร์ เนี่ย มึงทำได้ไงวะ ไอ้เฮียนี่แม่งโปรแน่เลย เอาเป็นว่าช่างหัวคนนั้นไปแล้วกันนะครับ ก็มีอีกสองทีมนะ ก็เป็นทีมซามัสนะครับ คือซามัสเนี่ย มันมีกลางโดเมนลด stat super class ทั้งทีมเราและทีมศัตรูนะครับ ดังนั้นซาเออเออซามัสเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้เราได้รับ damage ได้น้อยลงนะครับ เพราะว่าศัตรูโดนลด stat นะ แต่ไอทีมแรกนี่ดูยังไงก็โปรนะครับ มองจากจักรวาลก็น่าจะรู้ว่าเป็นโปรแหละนะ โกฮังนี่เขาเล่นเพราะว่าดาวลุงนะคนนี้เนี่ย ส่วนโกคูนี่เอาตัวมาเป็นเปลี่ยนลูกแก้วเฉยๆนะ แต่ damage ก็น่าจะโดนแรงพอตัวนะ เพราะเวจิโต้บูไม่ใช่บูบี้บอลนะ โกคูเลยไม่ลด damage ที่จะรับได้นะ เออ ไอ้นี่นี่ <laughs> จี หัวทีมเป็นไอ้ตัวนี้เหรอ มัน <laughs> ผ่านได้ไงวะเนี่ย แล้วช่างมันแล้วกันนะครับ ก็หลายๆคนก็นะ นี่นะครับไอ้โกคูที่ผมพูดถึงเนี่ยแต่ฟ้าล้วนแล้วมันทำเวลาได้ไม่ดีเท่าของผมเฉยเลยนะครับอาจจะติดเล่นหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ แต่ไอเทมมันไม่ได้ใช้บูมาบวก stat อันนี้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นบูมาบวก stat อันนี้เพราะว่ามันสามารถช่วยเราทำเวลาได้ด้วยนะ ดังนั้นผมไปเคลียร์ไอ้ตัวนี้ออกไปนี่ผมก็ได้เป็นคนที่ทำเวลาได้ดีที่สุดแล้วนะครับงั้นก็แป๊บหนึ่งนะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมที่เก่งจริงๆเลยได้ที่หนึ่งในหมู่เพื่อนด้วย ไอ้เมื่อกี้นี่น่าจะเป็นโปรนะครับ แต่ถ้าไม่โปรไม่ใช่โปรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ส่วนทีมคนอื่นนี่เท่าที่เห็นก็นะสีฟ้าก็ขาดไม่ได้จริงๆนะครับ ตัวแบกก็เป็นโกคู เอ็ม ยู ไอ หกปีกัน หรือไม่ก็เป็นโกคูตัวนี้นะ ส่วนไอ้คนนี้ที่มันใช้ผีเนี่ย เพราะว่ามันใช้คู่เออแปดปีสีแดงนี่นะ ผมดูแล้วก็ไอ้แปดปีนี่ไม่น่าจะรับ damage ไหวนะ ก็ประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับคนกับทีมเมื่อกี้เนี่ย ผมคิดว่าเราสามารถใช้อันนี้แทนได้นะครับ คือถ้าเราไม่อยากเสี่ยงตายเลยเนี่ย ใช้อันนี้สองครั้งนะ จะลด damage ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับ แล้วก็ใช้ผีนะ ถ้าเราอยากจะรับ damage น้อยกว่านั้นอีกนะ ก็คือแบบเราอยากจะใช้แค่วิชครั้งเดียวเพื่อลด damage สอง turn นะครับ ก็แค่ใช้นี้ turn หนึ่งแล้วก็ไปใช้มันอีก turn หนึ่งนะครับ แต่เราจะเสียเวลาในการใช้ไอเทมอยู่นะครับทำให้เราทำเวลาได้ช้าลงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะ